สำหรับคันนี้นะคะ ได้มีการลงแม็กมาแล้วเรียบร้อยนะคะคันนี้นะคะยังเป็นเบาะผ้าสปอร์ตอยู่นั่นเองนะคะค่างวดของเขานะคะ จะอยู่ที่ 8,000 บาทเท่านั้นค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับเซลแต้วบอยรถบ้านสาขาชามนั่นเองนะคะ สาขาที่แต้วยืนอยู่นะคะ มาง่ายมากๆเลยนะคะ ติดกับถนนนะคะ บายพาสเลยนะคะ เส้นขาขึ้นกรุงเทพนะคะ ติดกับปั๊มลุงเท่งเลยนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะแต้วมีรถสวยมารีวิวอีกแล้วค่ะ ก็คือ Isuzu All New 1.9 Cab 4 นั่นเองนะคะ หรือ All New นะคะ 4 ประตูนะคะ คันนี้ต้องบอกเลยว่าโรงแม็กจัดทรงมาแล้วเรียบร้อยค่ะ เรามาดูด้านรอบคันกันเลยดีกว่าค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ได้มีการลงแม็กมาแล้วเรียบร้อยนะคะ เป็นแม็กสีน้ำตาลสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ขนาดอยู่ที่ 18 นิ้วนะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ของเขาเนี่ยเป็นตัวเริ่มต้นนะคะ เป็น 4 ประตูนะคะ มือจับจะได้เป็นสไตล์โครเมียมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันนิดนึงนะคะ สำหรับภายในนะคะ มีการปรับเบาะนะคะ เพิ่มความกระชับการอุ้งตัวแต่คันนี้นะคะยังเป็นเบาะผ้าสปอร์ตอยู่นั่นเองนะคะพวงมาลัยของเขาก็คือจะยังไม่ multifunction นะคะ ไมล์ของน้องก็อยู่ที่ 85,000 โล เช่นเดียวกันค่ะ ระบบนะคะก็คือเป็นเกียร์ manual หรือเกียร์กระปุกนั่นเองนะคะ สไตล์สายแซดเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะต้องบอกเลยว่ากว้างขวางและมีความประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะคะ คอนโซลก็จะได้เป็นสไตล์แบบใหม่ในปี 2020 นะคะ สามารถตั้งพระตั้งของนะคะ ไว้หน้าเก๊ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันดีกว่าค่ะ
บอยรถบ้าน การันตีคุณภาพด้วย Cool Inspection บริษัทตรวจสภาพรถยนต์ชั้นนำจากประเทศญี่ปุ่น ตรวจละเอียดสูงสุด 344 จุด เพิ่มความมั่นใจรายงานผลเข้าใจง่าย
นะคะมาต่อกันเลยที่ด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นมือจับโครเมียมเหมือนกันนะคะสำหรับภายในนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสไตล์ของ All New แบบ 100% เลย มีราวให้ด้วยนะคะ สวยๆแบบนี้สไตล์สายแซดนะคะ และที่เพิ่มความ คลาสสิกขึ้นมานิดนึงก็มีสปอยเลอร์เล็กๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นคาร์บอนสีดำสวยๆนะคะ เพิ่มความสวยงามให้กับตัวรถนั่นเองนะคะกระบะคันนี้ไม่ได้ใส่แม็กไลเนอร์มานะคะ เพราะว่าเขาเป็นสไตล์สายซิ่งนะคะ ดวงไฟก็จะเป็น 3 ดวงนะคะ แบบนี้เลยนะคะ เรามาดูกันด้านท้ายก็จะเป็นโลโก้ Isuzu นะคะ สีขาวสะอาดตาน่าใช้งานนั่นเองค่ะ สำหรับคันนี้นะคะต้องบอกเลยว่าน่าใช้งานมากๆนะคะ และคันนี้บอยรถบ้านนะคะ ตั้งขายอยู่เพียง 599,000 บาทเท่านั้นนะคะ ค่างวดของเขานะคะ จะอยู่ที่ 8,000 บาทเท่านั้นค่ะ เพราะฉะนั้นใครสนใจนะคะ สไตล์ All New สายแซดนะคะ ฟังก์ชันไม่ต้องเยอะ แต่ด้วยรูปโฉมนะคะของ Isuzu นะคะ พร้อมใช้งาน น่าใช้งานนะคะ ก็มาจัดได้เลยได้สภาพรถใหม่นะคะ คุ้มค่าคุ้มราคาต้องมาที่บอยรถบ้านของเรานะคะ สำหรับโปรโมชั่นเดือนกันยายนนะคะ เรามีบอยรถบ้านช่วยผ่อนนาน 6 เดือนนะคะ และของรางวัลอีกมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็น gift set นะคะ ตุ๊กตานะคะ ผ้าคลุมรถนะคะ ชุดทำความสะอาดน้ำยาทำความสะอาดภายในและภายนอกเราให้ครบเซตกันไปเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ ดอกเบี้ยของเราถูกสุดเลยนะคะ 2.79% ต่อปีนะคะ เพราะฉะนั้นใครสนใจจะซื้อรถกับแต้วนะคะ ก็คือ add ลิงก์ไลน์ด้านล่างและเบอร์โทรของแต้วได้เลยนะคะ หรือใครอยากดูรุ่นอื่นเพิ่มเติมนะคะ สามารถไปดูได้เลยที่ YouTube ของบอยรถบ้านนะคะ และเพจของบอยรถบ้านด้วยกันทั้งหมด 4 สาขาเลยสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ